ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เป็นโฮมสเตย์นะจ๊ะ
หมอกหมอกครับโอ้โหดูมันเคลื่อนมันกำลังเคลื่อน หมอกกำลังค่อยๆเคลื่อน
ถ่ายจากมุมระเบียง หลังห้องนอน
เริ่มละเริ่มเริ่มจาง
แดดเอ้ยพระอาทิตย์เริ่มมา มีเสียงกระแตกระรอก ลมเย็น ถ้าจองห้องนี้ตื่นเช้ามาจะเห็นน้ำแล้วก็น่าจะมีเห็นหมอกด้วยนะ ทางหน้าบ้านฝั่งนู้นนะถ้าตอนนู้นนะเช้าเช้าเห็นภูเขานี่ยังตอนนี้ยังเห็นอยู่หมอกอยู่เลยนะ
นู่นเลยยังเห็นอยู่เลย ดูดิ
เสียดายGoPro แบตหมด
เป็นไร
ผู้หนุ่มคุยกันได้ยินถึงเนี่ย
จริงเหรอ
ได้ยินหมด
ได้ยินหมดเลย
อะไรนะ
ยังเลยนะ
แล้วมาถามว่าพี่เจ้าทำอะไรอยู่ พี่ใส่เกงในอยู่
ก็ได้ยินเนี่ย
ได้ยิน
เมื่อกี้แสดงว่าตอนที่หนูร้องเพลงก็เรียบร้อยเลย
GoPro แบตหมด ตอนนี้เรา ใช้ Android ในการถ่ายทำ
ดูข้างหน้าด้วยดีกว่าปะ
ไป
ข้างหน้าคืออะไร
ข้างหน้า
ข้างหน้าบ้าน ไปดูมุมของหน้าบ้าน <laughs> ไปดูมุมหน้าบ้านกันดีกว่า
ดูหน้าบ้านเลย
จะให้แต่ท่านผู้ชมดูตูดนี่ <laughs> ของนี่ต้องจัดวิดีโอไปเลย ภาพนิ่งไม่พอนี่จะโชว์ผลงานต่อไปนี้
5 5 5 6 7
555
ยังไม่ถึงห้อง
ลองสักที
เมื่อไรเธอจะกลับมา
ยังต่ำอ่ะ
อันนั้นลำไยอันนี้ลำอะไร
ฉันจะได้เจอ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
นี่เป็นไงคอรัสดีมาก
คอรัส
แค่
ถึงจะเหน็บหนาว เหงาเพียงใด
เงาเท่าไร
ไม่ทำให้เธอใจอ่อน
ไม่ทำให้เธอใจอ่อน
ถึงแดดลมร้อน กัน นานเท่าไร
ก็รอ มาได้แหละ บทเพลงต่อไป
ทำไมเหมือนเพื่อชีวิต
ดูละ ก็นอนนะ
บทเพลงต่อไปนะ
เป็นเพลง
พูดเหมือนนางหงาดิ
พูดยังไงพอ เป็นเพลง
ก่อนจะร้องเพลงอะ
ผม
เธอบอกว่ารักนั่นกินไม่ได้
เธอบอกว่ารักนั่งกินไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เอาฟังเพลงของนินินดีกว่า
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน อย่าเพิ่งคิดระวังจะนำเอาแค่นี้ไปให้
นะครับไปซื้อ
จะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับผม
ทำใจเย็นๆไป
เช้าไปครัวตื่นสายทำไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับผมบอกนัดกันแล้วว่าต้อง2 โมงนู่นกินข้าวครับผม
ครับอากาศดีไหมครับเมื่อคืน
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
อันนี้ยังว่าร้อนนะครับบางวันนี่
โอ้เมื่อคืนก็หนาวใช้ได้เหมือนกันนะขนาดว่า
ร้อนครับ แม่ครับส่วนมากคนต่างจังหวัดมาเขาก็ว่าหนาว แต่คนอยู่ประจำก็ร้อน
อ้าวนี่ท่อนต่อไป โอ้เสียงรถ
เอาใหม่
เอาใหม่เลยเหรอ
เอาใหม่หมดเลย หนึ่งสองสามพยายามจะทำที่ต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
น้องช่วยลูกหน่อยพ่อ
แต่ทำไม เดินมาเดินนานไม่ถึงสักทีทางใจที่อาจทำให้เธอสนใจ
ชอบใจ
โอ้
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ซ่อนใจ
ร้อนก็ถอดเสื้อสิครับผม
ไม่เอาอ่ะ
ร้อนเพราะว่าเมื่อกี้ใช้พลังในการ <laughs> ใช้พลังปลายนิ้วมือ
เราตื่นเต้น
จริง
จอยแล้วว่า
ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่ว่าวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินดอกไม้ตอน
ไม่วันนี้เธอไปอยู่ที่ไหน ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ ฉันจะอยู่อย่างไรให้ไม่รักใคร I will tell you about something that we should be
จะนั่ง บุญ
หมุนพัดลมมาหาพ่อ
together.
บุญพัดลมมาหาพ่อหน่อย
You just set me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนตื่นเช้าเลยก้าวเลยก้าวคือ
จึง ตึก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 
เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอ
ซ้ำ
จากวันนั้นที่เธอจากไป ยังคิดถึง และยังห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา
เชื่อไหม ว่าหน้าผากเจจะมีรอยยุงกัด
จากวันนั้นที่เธอ ทั้งชีวิ
ทั้งชีวิต
ตมีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาจะแม้จะรอลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ
เราไปเป็นพ่อนะพ่อ
โทษนะครับ
จ้ะ มาเมียว
พ่อเลยนะ ยุงกัดดัก
ตอนนี้ช่วงนี้ช่วงโฆษณาอันนี้นินโฆษณา
เนสกาแฟ ซองแดง
หัน
เนสอโรมา
หน้าชาร์ปมาด้วยหันหน้าชาร์ปมาด้วย
เนสกาแฟเรสอโรมาอร่อยกลมกล่อม ไม่กันไกลหรอกันไกลนี่
อะไร แค่นี้เหรอ
เมื่อมองฟ้า
ไม่ใช่คนละเพลง
คนละคอร์ด
ลันลา
ลาลาลา
มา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 
เอา
เจ
ออกมาเต้น
จะ
ลันลาลัน
ชงบริการ
มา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 
หอม
ออกมาเดิน
นี่วิธีทำอธิบายวิธีทำหน่อยเจ๊
ก็ฉีกซองใส่น้ำใส่แก้วจบ
อร่อยไหม
ง่ายๆแค่3ขั้นตอน เพียงแค่ฉีกซองใส่เข้าไปในแก้วและก็บีบน้ำเข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะ
อะไรวะ แล้วคืออะไรพ่อหมอเหรอ
ไม่อยากเราพอหมดพ่อหมด
พอเหมาะ
พ่อหมอ
แล้วก็คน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 แล้วก็ดม
คนๆ เอาแก้วมาให้ดูหน่อยดิ
อ่ะของหนูปะเนี่ยของหนู
มุม ในเล็บอ้าวเล็บหาย
ชิบหายแล้วเดี๋ยวมันแก่ออกมาแล้ว
<laughs>
หนูล้างออกแล้ว
ล้างออกหรือแกะออกดีๆเพราะว่าเล่นเกมไม่ได้ก็เลยเอาออกหรือเปล่า
ล้างเรา ใช่หนูเล่นเกมไม่ได้ไงรู้จัก
นั่นไง ความลับแตก
ทำไมอ่ะก็เกมมันสนุก
คนไปทำเล็บมาแต่ว่าคนไปต่อเล็บมาด้วย
เล็บมัน ทำไม
ไปต่อเล็บมาแล้วก็แกะออกครับดูเล็บเจ๊ดิโชว์เล็บ
โชว์เล็บ
ไหนยังไม่เห็นเลยยังไม่โฟกัส
พ่อก็เอาเพลงเล็บมานะ
ยังไม่โฟกัส
เพลงอะไรนะ
เพลงเล็บ
เพลงเล็บ
นี่ก็จะ
เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เรารู้ไหมใน
อย่าร้องเพลงนี้ได้ไหมคิดถึงพ่อตอนขึ้นเครื่องบิน
เรามองฟ้า ต่อไปต้องให้แบบส่งแคปซูลพ่อไปอ่ะแบบเป็นจรวดพุ่งไปแล้วไปที่จุดหมายเลย
ลงปุ๊บอ้วกแตกป๊าบ
ให้พ่อหลับอีกไง
คือนอนฉีดยานอนหลับเลยใช่ไหม
ไม่ก็นอนแบบเราธรรมดาก็แบบส่งแคปซูลไปในอวกาศ
มีวานตัวนี้
ลอยว่ายน้ำ
วาย
ว้ายคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
จดจ
จดจำอย่าง
จดจำไว้
ำ ไว้ ก็เธอต้องจริงใจ เพราะเราทำตัวเราเองเป็นวันที่เกิด
เราเอง ถึงน้ำใจ
เตือนน้ำตาใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
แหะ
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแบบมันอ่อนฉันทำลาย
โอ้ เสียงมันต่ำไปไหม
ตัวฉันยังคงจำแสงระบมด้วยพิษร้ายที่ทำร้ายจากปากเธอแค่ถามชาวประมง
ชาวทางป่ามอง
ก็คง
ก็คง
ไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด
น้ำตาย
ใจสลายและลงไปใต้ทะเล เข้มกิ๊กเข้มมาก
เสียงนก
หอม บรรยากาศแบบนี้ครับสุดยอดเลย
เป็นนางงาเหรอ ต้องอธิบาย
อธิบาย บรรยากาศกินเล่นเล่นดนตรีอธิบายไป
น่ากินยังอ่ะ
แก โอ้บรรยากาศอย่างนี้นะ ไม่
อ๋ออ๋อนี่หรือบางกอก
อยากจะพูดอะไรเยอะเลย
เอา ซิทคอมก็มา เอาเจไม่ดีดกีตาร์เหรอ
ดีไม่เป็น
เอาพ่อหัดให้แล้วไงกีตาร์น่ะ จำได้อยู่นะพ่อหัดให้ เอากีตาร์มาเจ๊จะทวน
เจ๊ฟาด
เจ๊ทวน เอากีตาร์
อย่าทุ่ม
เอากีตาร์มาฟาดเลย
เอาชาร์จแบต
เอา
อ่ะสปอนเซอร์ออกมาทางนี้ก่อน
ตัวซื้อไปที่เกิดครับ
ให้หนูเราเจ๊จะเต้นเจ๊จะดีเพลงลืม
เอาหาคอร์ดก่อนสิเจ๊ก่อนจะดีดกีตาร์นะ
ให้หนูช่วยหา
หาคอร์ดเพลงก่อน เพลงอะไรที่เจ๊เคยร้องอ่ะจำได้ไหม ที่พ่อสอนอ่ะ
เจ๊เอาโซโล่เอาโซโล่แบบ บรรยากาศอะ
เอาดีดให้ได้ก่อนตอนเนี้ย <laughs> โซโล่อย่าง
กระดีดไม่เป็นอ่ะ
ก็เคยเรียนพ่อเคยหัดให้แล้ว
เพราะฉันนั้น
ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
มาใบกันว่าเจ๊จะ
ใบ <laughs> มาใบ
<laughs> มาไบ
นี่เราอยู่ประเทศอะไร
ตื่นเพิ่งตื่นไงลิ้นแข็ง
ภาษาอย่าง เรามาใบกัน ว่าเจ๊จะร้องเพลงยัง ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งใช่ไหม
เพลงอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเล่นมั่วไป
ที่คอในหัวก็จดจดอย่างนี้
มันต้องเปิดคอร์ดไหมเจ๊เจ๊ลืมหรือเปล่า
เจ๊มันมีพรสวรรค์ไง
ไม่พอนรกเปีย
พรสวรรค์
แม่
นี่คือพรจากนรกนะครับ
จะ
นี่มั่วเนื้อเอานี่
หาหนูจะ
มั่วเนื้อตามจังหวะที่เจ๊ดีดไปว่ามันคือภาษาอะไร
พูดเป็นบรรยากาศ มันจะแม่เนินนานจะเวียนคิดหมุนไป จะบอกว่ายังทนคิดถึงวันเก่า
ไม่ใช่
มันก็ไปได้ นี่ดินก็ไปได้
ว่าตอนนั้นค่ะว่าคำว่า
ก็เป็นแค่คนที่ไม่มีดีอะไรเลย
เลย
ไม่มีคอร์ดด้วยเล่น
จริงเหรอ
เพลงแต่งเองเพลงแต่งเองเมื่อกี้นี้
ไม่มีคอร์ด
แล้วนี่ไปร้องตามเขาได้ยังไง
หนูก็ร้องตามทำนองเจ๊มาไม่ฟังเหรอ
เอาเลย
งั้นต้องเปิดคอร์ดก่อน
เว็บเดียวหนูแน่ๆหาไม่เจอ
เว็บเดียวกันเว็บอะไร
คอร์ดง่าย
ของ่ายๆใช่ไหมชื่อเว็บ ที่นี่นินชอบเข้า
ๆก็รักก็คือ
เข้าไปทำไม
ก็ไปดูเล่น
ฝากตัวรับใช้นะยังไม่ใช่
ทำไมนะ
เพลง
ลง ลงขึ้นขึ้นลง
เพลงอะไร
ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงพ่อสอน พ่อเคยสอนไว้
ลงลงอย่างเดียวก็ได้
ลงลงขึ้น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 ลง
ลง ลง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 
มาจ่องโดน
อีแก้ว
10 นาทีแล้วเนี่ย จะได้ฟังไหมเพลงอ่ะ
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือ ไร
เป้ง
คน
คำไป คำไปเป็น50 นาทีแล้ว
จะทำให้เธอได้เจอกับรักที่ไม่มีวันเสียใจ
น้องร้องไปแล้วครับ <laughs> น้องร้องเอง
ลงลง
ร้องเพลงแล้ว
หาเพลงก่อนหาเพลงก่อนอะไรกัน
ย่อได้หุบได้ย่อได้หุบได้แต่อย่าเอาไม้แย่รูอย่าเลย
เอาไปเถอะ
มันเป็นเพลงเหรอหรือว่าแต่งเอง ย่อได้หุบได้
แต่งเองหมดเลย ไม่เคยเห็นมะหมี่เหรอ
มะหมี่ไหน
มะหมี่มะหมี่มะหมี่ตูน
มะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ยิ้ม ช่างสดใส
มาเลย
โลกทั้งใบกลายเป็นสีชม เฮียแม่หกวันแล้ว
แม่
ใจก็สั่น
แม่จะโชว์วิวให้มันสวยๆหน่อย
ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
ชอบคนไหน
โอ้โม
โมโม่เนี่ย
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาตาแบบนี้จะเอาอะไรยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้
สงสารโมโม่ที่เป่งเลย
แม่ชอบใจอะไรไม่รู้แม่ชอบ
ลูกเขยแม่ โมโม่
เธอนั้นสดใส
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ย่อๆไม่คือ
เพี้ยนมาก
ก็เพราะถ้าเธอนั้นสดใสแต่ใครที่ผ่านมา
ใส
ต้องเรียบ
กี่สิบล้านคนเป็นเธอที่เข้าตา
ก็อยากจะบอกกับเธอให้รู้ว่าคือเธอมีความพิเศษที่อยู่บนคำธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเธอไม่เคยสดใสเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนจะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบก็รักที่เป็นแบบเธอ
แม่สวัสดีครับ 16 นาทีในการทำอะไรให้ท่านผู้ชมดู นี่นิน เพลงต่อไป
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไม่รู้จักฉัน
ไม่อยากรู้จักเอง
รู้จักตัวเองหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่รู้จักตัวเอง
อันตีน
อ้าว ไอ้นี่นี่ หาเรื่อง
ยุงกัดเท้า
เอายัง
เอาเลย
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจก
โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็น
ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน
บ้าเป้า
หากที่ฉันหลับลงสักครั้งจะพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
อ๋อ
หากความรักเกิดในความฝันเราจงคิดโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน
เอโก
เมื่อไหร่จะเคาะไข่เนี่ยเราถ่ายรูป เคาะไข่
ก็รอเอ้าก็เล่นอยู่
ก็ถือไข่อยู่ตั้งนานไปดู ขำเพราะว่าเป็นโจ๊ก
ตึงตึงตึงตะโรตะโรตะโร สุดขอบฟ้าคือหัวใจลอยตาม วอนให้ลมใจไปไกล
I love you ไข่ ลวก and ไข่ต้มเอ้ย and ข้าวต้ม and
นี่โจ๊กนี่เป็น โจ๊กนี่เป็นอาหารที่นินินกับเจต้องกินทุกเช้า
ฝากใจ ให้ดู
นี่นินินก็มีไข่เหมือนกัน
พ่อจะตอบให้ไหม
พ่อต่อไข่ให้พ่อหน่อยพ่อ
พ่อ
พ่อกำลังแบบ จะร้องเพลงแก้มน้องนาง โอ้ยจะไปเลียมืออะไรเลียกีตาร์มานะ
ตลอดนี่เนี่ย ตลอด
กินอะไรก็เลียมือ ไม่เห็นกับตาเลยเมื่อกี้นี่ในกล้องก็มี
เต็มเต็มอ่ะ
นี่วันนี้ไม่ต้องซื้อนมเปรี้ยวให้หนูแล้วกัน กินข้าวค่ะ
ชีดีดกีตาร์มา
อย่าหาทำ
แก้มน้องนางนั้นแดงก็ใครเพราะว่าแก้มนั้นโดนยุงกัดไหนดูดิซูม
สิว
ซูมซูมแก้มน้องนางแดงกว่าใครดิ
ตาย
เพลงอีหล่าเอ้ย
ตายอายตาย
เอาเจ๊ตองให้แม่ด้วย
นั่งพูดให้ คอยหักเจ้าคงบ่มีโอกาส ได้เห็นสาวเลือแต่บ่มีเจ้าแล้วบอกบอนที่เจ้าเคยใส่ยังเก็บไว้แทนใจน้องลาอยู่เด้อ
แมงหวีเข้าจมูก
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
อยู่ทางนั้นสบาย
อยู่ทางนั้นสบายดีไหม
กินข้าวดีกว่า
เป็นอย่างไร ที่ตาเอ๋ยให้คิดฮอดเจ้า
<laughs> คุณจะร้องสูงไปไหน
จะพาที่สูงไปไหนเนี่ย
<laughs> พ่อลงต่ำนี่ในสูง <laughs> แล้วพ่อก็ร้องด้วยไม่ได้
โอ้
<laughs> เอาพ่อกินข้าว
เราน่ะกินข้าวด้วยเหมือนกันนะเรานะ
<laughs> พ่อจะกินไหมพ่อจะดีดกีตาร์อยู่นี่เลย
เอาก็กินด้วยไงคุณจะกินแล้วคุณจะถ่ายอย่างเดียวเหรอ
อย่าลืมติดตามช่องไปไหนไปไหน Channel นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย